วู้ อลังการ มากมายครับ โอเคครับสวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับ เอี๋ยวลั่นทุ่งแล้วก็สาวเอพาลุยนะครับ นี่ก็มาอยู่ที่ บริษัทนะครับเวียง วิเศษนะครับคอนกรีตนะครับนี่ก็ นะครับ ใครที่ต้องการนะครับ ปูนนะครับ แผ่นปูนหรือไม่ใช่ต้องการแผ่นปูนไม่ใช่นะครับ ต้องการ อัน ปูนไปเทนะครับ ช้างมาแล้วเอาไมโครขึ้นหน่อยเอามือไมโครขึ้นหน่อยหน่อย เร็วๆ โอ้วัยรุ่นพลังใบตัวนี้ เอฟ ซี ช่างเอี๋ยวครับว่าเออ เอฟ ซี ช่างเอี๋ยวครับ สุดยอดครับ ติดตามนานยัง
ก็ติดตามนานแล้วครับ
โอ้ นี่ครับเจ้าไมโคร ออกนะครับเพราะว่าจะเท ล็อกนี้นะครับ มาแล้วครับ มาแล้ว หิน สามสี่ ขวาอีกขวาอีก ขวาอีกขวา ตามตาม พอพอ นี่ครับแผ่นปูนเวียงวิเศษ ที่เอามาส่งนะครับทั้งทรายทั้งหิน เดินหน้าก่อนนิดนึง อีก อีกพอ เอ็งปลด พี ที โอ ทำไมทำไมไม่ยิง พี ที โอ แล้วก็ยกไปเลย พอ ไปเดินหน้าไป เรียบร้อย ตัวลูกตัดอยู่นู่น นี่ครับดำเสร็จแล้วครับตัวลูกต่อไปก็จะยิงดำตัวแม่ใครต้องการนะครับเอ่อ ปูนนะครับไปเทนะครับ แล้วก็ตัวแม่ก็อัด ตรงนี้เลย อัดกองตรงนี้เลย ตัวแม่ นี่น่าจะเปียกนะครับเปียก สายลูกหมดเลย ขัดมันครับไม่เป็นไรครับยางนี่ ตามตาม ตามตาม ตรงเลย จบจากเที่ยวนี้ก็น่าจะไป ไป โคราชนะครับไปโคราช นี่ครับ น้ำก็ไม่ได้อาบ
ไม่จะไม่อาบ
ไปให้ทันห้าโมงเย็นนะ
โคราชนะ
อืม
อันนี้อะไรขี้ดินเหรอ
มังฝุ่น อย่างเฟี้ยวเลยอะ พอดีเลย ฝั่งโน้น อันนี้ก็ ทำใหม่ครับ มันก็จะดัดดัดนิดนึง ก็จะอยู่ประมาณนี้ ตรงฝุ่นมันยังไม่นี่เท่าไหร่เพราะตรงนั้น
ご注意ください。バックします。ご注意ください。バックします。ご注意ください。
อีกอีกอีก อีก
ご注意ください。
อีกอีก
バックします。
อีก
ご注意ください。
อีก พอ
ご注意。
พอพอใส่เกียร์เดินหน้าเลย ยกไปยกยก ยกไปยกไป ยกไป ยก ไป เรียบร้อยครับ
車が動きます。ご注意ください。バックします。ご注意ください。
เจ้าน้ำเงิน ก็วิ่งงาน
バックします。
อย่างเดียวเลยครับ
ご注意ください。
อิฐหินปูนทรายเราก็ ซ้ายขวาขวาขวา
ください。
ถอยรถยังไงมึงไม่ตรงที่เดิมวะ
バックします。ご注意ください。バックします。ご注意ください。車が動きます。ご注意ください。バックします。ご注意ください。バックします。ご注意ください。
เรียบร้อยครับโอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ